อถือมาแนมเบิ่งใบหน้าพ่อแม่อยู่ไทย เป็นห่วงเจ้าแด้เป็นจั่งใด คิดฮอดคนไกลกันบ้างบ่นา หลายปีพันผ่านคิดฮอดเฮือนซานที่จากมา คิดฮอดท้องไร่และท้องนา คิดฮอดลุงป้าผู้อยู่ทางไกล มือกุมหัวใจ น้ำตาตกในอยากให้ได้ยิน คือเสียงสะอื้นคนไทยพลัดถิ่น ทำมาหากินลำบากเหลือแสน บ่สำบายดอกชีวิตคนไทยในต่างแดน มาโลดมาฟังสิเว้าเป็นเป็นคนอยากมีแฟนฟังไว้ให้ดี ชีวิตเฮานี้ถ้าบุญเฮามี สิพ้อคนรวย วาสนาสิหนุนช่วย โชคคอยอำนวย ได้ดีดังฝัน ถ้าเฮ็ดดีไว้สิสมดังใจที่อยากพบผ่าน อย่าได้เอาเปรียบซึ่งกันและกัน อย่าสิหมายมั่นสิกอบสิโกย ชีวิตบ่โรยด้วยกลีบดอกไม้ ดังใจคิดว่า มาอยู่เมืองนอกเมืองนา ฝันที่วาดมาก็เลยเปลี่ยนผัน ข้อยฮู้ซึ่งแล้วฝรั่งกะคนลำบากคือกัน ชีวิตเหน็ดเหนื่อย สู้การสู้งาน เอาความขยันแลกเปลี่ยนเงินตรา กว่าสิได้มาเงินแต่ละบาทเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ก็ยินยอมอดออมไว้ส่งให้คนไกลได้อยู่ได้กิน ให้พ่อแม่สุขแม่ลูกสิทุกข์ก็บ่ทวิน แค่กำลังใจที่อยากได้ยิน ผู้หญิงดินดินคงมีแฮงใจ บ่เคยลืมไผสาวไทยคนนี้บ่เคยลืมตัว แต่ญ้อนหนี้สินมันท่วมหัว ภาระพันปัวต้องกินต้องจ่าย ยามมายืมเงินอย่าเครียดข้อยเด้อถ้าบ่มีให้ ทางนี้ก็แย่ทั้งใจและกาย ถ้าข้อยสบายสิแจกฟรีฟรี ถ้าแม่นได้ดีมีเงินหลวงหลายคือไทบ้านซาสิตั้งโรงทานแจกเงินเด้อค่ะบ่ต้องโทรมาให้เมื่อยหัวใจ ถ้าแม่นข้อยมีก็ให้เจ้าแล้วเว้าบ่อยากอาย ญ้อนมันบ่มีหนี้ละเลยนายเบื่อสังกะตายเห็นหน้าบ่ยืม